ชุดรวม Limited League นะครับทุกคน3แพ็คกับแต้มลีกของเรา Let's go เฮ้ย โอ้ย กูคิดว่าแต้มขึ้นหาเอ้ยแต้มซื้อแพ็คโอ้ยมันจะขึ้นทำคุยอะไรแพ็คนี้อันนี้มันจะขึ้นทำไมมันก็ไม่ work ดิ กูว่าแล้ว กูว่าแล้วหาเอ้ยเฮ้ยแต้มขึ้นว่ะโอ้โหแต่กิจครบรอบทุกคนอันนี้อ่ะมันคาเวอร์ชันไงแพ็คนี้อ่ะกิจครบรอบนี้ใคร เฮ้ย work ว่ะ เฮ้ยบราซิล CB เบเมอร์ใช่ไหม111 109ได้111ได้อยู่อะถือว่าได้อยู่อะแพ็คสุดท้ายแพ็คที่3ครับผมโอ้ย กิจใหม่ครับ ลุงโลดกิจใหม่อะ <laughs> มาครับอ่ะกิจใหม่ เอ้ยใคร มากระดานหมากรุกแบบนี้ ใครวะ โอ้โหคิดเอ้ยสไมเคอร์หรอ โอเคอยู่หวานเจี๊ยบอยู่แบบนี้109 111แล้วก็112 3แพ็คของเราถามว่าแพ็คนี้คุ้มไหม ผมว่า คุ้มก็30,000ไปอ่ะถือว่าได้ลูกสไมเคอร์มาคุ้มก็30,000ถือว่าผ่านถือว่าผ่านแพ็คนี้อ่ะให้ผ่านให้ผ่าน Black Friday นะครับแพ็คนี้รุ่น110ถึง115นะครับขอให้ได้ดีๆหน่อยมา แต้มขึ้นหรือเปล่า ไป อุ้ยมาวะ โอ้ใคร ลุ้นแค่นั้นว่าใคร ไม่น่าตรงเลทหรือเปล่า ไป มา สเปน โอ้โหจอร์ดี้ยาบาใช่ไหมเนี่ย112เองแม่งเอ้ย แต่ก็คุ้มอยู่อะถือว่าให้ผ่านอะ ได้มาเพิ่มอีก Black Friday 110ถึง115แพ็คที่2อุ้ยมาอีกแล้ววะแต้มมาอีกแล้ววะ มา เดี๋ยวไป แพ็คที่2ครับผม ตัวใหม่ทุกคนเฮ้ยเตรียมเอา ผมอยากได้อยู่ตัวนี้113บอลเบเด้โอเคผมไม่เล่น <laughs> ขอแค่นี้ครับ บอลเบเด้113ขอแค่อยากได้แค่นี้ครับเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ผมเล็งมาแล้วมันแต้มแรก800เลยตัวนี้อ่ะ ถือว่าโอเคได้ตัวมาเล่น <laughs> โอเค ใช่ครับเล่นได้3ตำแหน่งอีกผมว่าเป็นแรก800แล้วนะตัวนี้ใส่แต้มในการแลกอ่ะถือว่า800แล้วนะชุดรวม Limited Pro B นะครับทุกคนอีก1แพ็ค มาไป แต้มมาว่ะ อุ้ย ปู้ มา สุดท้ายครับทุกคน อันนี้ พุ่งอะไรวะ โอ้โห อะไรวะ มันซื้ออะไรวะ ดิงก้า โอ้โห ตรงลีด ตรงเลดอันนี้ทุงอะไรวะทุกคนจำไม่ได้อะแอเบอรี่โคนหรือเปล่าใช่ไหม ไม่คุ้มครับทุกคนแพ็คนี้ ซอหาดาวเด่นไม่น่าเปิดครับเกลือใช่เหรอครับหาโลโก้รีเวอร์ถ้าไม่ได้รีเวอร์เราหาตัวอื่นนะทุกคนใช่ผมว่าจะได้ไม่เปลืองซ้ายล่าง เฮ้ย เอ้ย เอ้ย <laughs> เปิดเลยไหม โหทุกคนต้องดีๆนะถ้าโดน OVR 110นี่จิบหายอีกิติเก้มานะขอเถอะ ไอ้เชี่ย โอกาสสุดท้ายของเรา โอ้โหเห็นแบบนี้ผม แทบจะร้องไห้ เฮ้ยทีเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมาเรียกร้องเราว่ะ <laughs> กลางล่าง โอ้โหเลิกเซียรีเวอร์ได้เลยครับ <laughs> ผมเสื้อในตรงนี้เหรอ เฮ้ย ซ้ายบนใช่ไหม โอ้ เอ้ยมาแล้วว่ะหัวล่าง เชี่ย หัวล่าง ตำแหน่งอะไร เฮ้ยไม่อยากจะเปิดเลยว่ะ โอ้โหทุกคนไม่ใช่ละอันนี้ โอ้โหแม็กอลิเตอร์ เกือบแล้วเกือบแล้วมันเกือบแล้วทุกคนตอนนี้รู้สึกว่ามันใกล้มาแล้ว เอ้ยมาอีกแล้วว่ะหรือเปล่าอุ้ยมิงไม่เห็นโอ้เรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วเอาอีกแล้วโอ้ CB หัวล่างเหรอหัวบนเปิดแล้วหัวบนหัวล่างอะสุดท้าย อ่ะ เอาหน่อยเถอะ โอ้ LB ไอสัตว์แม่งมาอีกแล้วแม่งก็กวนตีนกูอีกแล้วมันก็เอา CB มึงก็เอา LB มึงก็เอา CM ให้กูไม่เคยออก ST สักอย่างไอ้เหี้ยอันทีที่ไม่เปิดไม่ได้รีเวอร์แม่ง แบบนี้มันล่อทั้งคืน โอ้เรียบร้อยกูว่าแล้ว LB ไอ้เหี้ย ผมมั่นใจกับ ขวาล่างครับ อ่ะขอเลือกขวาล่างเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ววะ เฮ้ย เหี้ย ที่มาแล้วเอาไงดีทุกคน <laughs> น่าจะที่สุดแล้วตอนนี้ถ้าไม่ได้ก็คือจบอ่ะ111คือจบแค่นั้น สายล่างซื้อขายไม่ได้ทุกคนมันตัดไปแล้วเหลือ2ตัวตอนนี้ ต้องลองอ่ะไม่ลองไม่รู้อ่ะ กูตายจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยพ่อมึง <laughs> ได้ไม่ได้สร้างมันเชื่อผมว่ายิ่งเป็นลุ้นอีกยิ่งหนักอีกลุยเลยพร้อมที่จะรับเอติเก้เข้าทีมเปล่าไม่เอาเว้ยไปย่อยแต้มอย่าไปหาทำนะครับทุกคนเอารูปคนนี้ไปก่อนไปนิกวอเตอร์มาเด้เกี่ยวอะไรไม่รู้ รู้แกว่าอีสาเคยอยู่นิวคาสเซิล แบบนี้ใครโอ้โหกูไม่น่าใช่แล้ว โอ้โหอันนี้ใครทุกคนเอกิติเก้ใช่ไหมดูจากสีผมแล้วโอ้โห คุย